ไปครับตอนนี้เข้าไปเจอคนไข้ปั๊มอยู่ นะ ปั๊มอยู่นะครับปั๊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 บเอาหุ่นวางไว้ก่อน อันนี้ มีผู้ช่วยเหลือคนมานะครับโอเคล่ะถ้าพื้นที่มันเพียงพอ ถ้าพื้นที่ไม่จำกัดนะก็ให้มานั่งฝั่งตรงข้ามได้เลย นะ หลายคนเนี่ยยังปลูกฝังและเข้าใจ อะไรหลายๆอย่างต้องไปต่อท้าย <laughs> ต้องไปต่อท้ายเสร็จยังเดี๋ยวจะปั๊มประมาณนี้นะก็คือเกะกะครับ แต่ถ้ามีพื้นที่นะ มีพื้นที่ปุ๊บผมมานั่งตรงข้ามนะครับพี่ปั๊มไปยังไม่ครบ2 นาทีเลย นะเหนื่อยไหมพี่
ไหนครับ
พร้อมเปลี่ยนเปล่า
พร้อมครับ
เอามาพร้อมนะ1 2ผมจะให้สัญญาณกันยังไงดีเอาใหม่เตรียมตัวเปลี่ยนนะพี่ปั๊มไปพี่บอกผมเตรียมตัวเปลี่ยน
เดี๋ยวตัวเปลี่ยนครับ
ครับปั๊บพร้อมเปลี่ยนปุ๊บพี่ถอนออกไปเลยแล้วผมก็ปั๊มต่อคือโดยที่ ไม่ต้องไปต่อท้ายไงใช่ไหม เปลี่ยนแต่ทีนี้ถ้าพื้นที่มันจำกัดจำเขตเช่น ผมเจอบ่อยมากบนรถเมล์แล้วก็มีดราม่ากันไอ้น้อง เคยเห็นไอ้น้องตัวเล็กๆไหม ไอ้คนนั้นก็มาเรียนกับผมเนี่ยแหละเอาขึ้น stretcher แล้วก็คร่อมคนไข้แบบนี้แล้วก็ไปปั๊ม แล้วก็ไปดราม่าว่าน้องเขาใส่กระโปรงไปคร่อมคนไข้เจ็บ แต่ถ้าอยู่บนรถเมล์ซอกเล็กๆคนไข้นอนอยู่บนพื้นรถเมล์ พี่จะคร่อมหรือจะนั่งข้างนั่งได้ไหมฮะ คร่อมแปลกไหม ไม่แปลก ผมไม่เคยไปบอกว่าเฮ้ยคุณไปคร่อมปั๊มแบบนี้มันผิดนะ ไม่เคยบอกเพราะว่าแล้วแต่สถานการณ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการปั๊มแต่ละครั้งพี่ต้องเอาคนไข้ลงมาไว้บนพื้นที่แข็งๆเช็ดพื้นให้แห้งถ้าเป็นไปได้พื้นไม่เปียกน้ำ บางทีไปเจอคนไข้ อยู่ลักษณะแบบนี้แบบนี้ผมก็ยังต้องปั๊ม เพื่อให้หัวใจเขากลับมาทำงานได้ อยู่ในท่าไหนก็แล้วแต่ต้องปั๊มนี่ต้องปั๊มต้องกดนะทีนี้ที่ปั๊มอยู่แล้วผมมีเครื่อง AED เดี๋ยวค่อยปั๊มก็ได้พี่เดี๋ยวหมดแรง เคยเห็นไหมฮะโรงงานก็เห็นหลายคนนะพี่จปอเคยใช้เนาะ CP มีอยู่แล้วล่าสุดอาจารย์วิเชียรโทรมาปรึกษาสเปคผมอยู่ ใช่ไหมพี่ก็น่าจะรู้นะ ใช่ไหม ก็ มันมีสเปคจากอเมริกา ที่บอกว่าจ่ายไฟที่200จูล นะ200จูลแต่ว่ามันจะจ่ายต่ำสุด120จูล ที่120จูลก็แล้วแต่พี่จะเลือกแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แม้เวลาหมอใช้ defibrillator เขาจะเต็มที่แค่200จูลนะ200จูล ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่า กราฟ หรือว่าไอตัว EKG คนไข้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนดังนั้นการปล่อยไฟที่ไปที่200จูลเนี่ย เป็นสิ่งที่ตัวเครื่องมันจะบอกได้ชัดเจนในกรณีที่ คนไข้หมดสติ แต่ทีนี้หลายคนไม่เข้าใจในกรณีที่คนไอ้เครื่องตัวเนี้ย หลายคลิปที่ผมเห็นก็คือคนนี้ปั๊มอยู่เอาเครื่อง AED มาวางเสร็จปุ๊บพอแปะอิเล็กโทรดแปะแผ่นเสร็จปุ๊บทำไมไม่ช็อตทำไมไม่ช็อตไอเนี่ยคือปัญหา ทำไมคุณไม่ช็อตเพราะว่าคนไม่รู้ไงคิดว่าเครื่องตัวนี้มาถึงปุ๊บแปะแล้วช็อกเลยเนี่ยคนไข้จะรอดมันไม่ใช่ นะ มันยังไงอ่ะผมจะบอกไงเครื่องตัวนี้มันจะใช้ในกรณีที่ถ้าเทียบกับกราฟ EKG คนไข้เนี่ยไปเทียบเอาพูดแบบภาษาบ้านๆเนาะเด็กดื้อกับเด็กขี้เกียจ มึงขี้เกียจใช่ไหมเอาตัวนี้ช็อตก็คือเด็กขี้เกียจเต้นตรงเนี้ยถ้ามันดื้อมัน ช็อตไปแค่นั้นเอง ดังนั้นการที่จะใช้เครื่องตัวนี้ได้ต้องอยู่ที่คนปั๊ม ถ้าพี่ปั๊มดีเครื่องตัวนี้ประเมินแล้ววิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยปั๊มดีคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นแบบเนี้ย VFBT เนี่ย เดี๋ยวก็สั่งให้ช็อคเองแต่ถ้าพี่ปั๊มไม่ดีมันก็จะไม่สั่งให้ช็อค โอเคไหมนะหลายคนเห็นว่าทำไมไม่ช็อคไม่ช็อคเพราะว่าอยู่ที่คนปั๊มด้วยนะจังหวะความลึก นะได้ถึงจะสั่งให้ช็อคโอเคเอาล่ะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง training นะครับเป็นเครื่อง training นั้นวิธีการใช้งานก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นเครื่องจริงเราต้องเปิดเครื่องก่อน แต่อันนี้เครื่อง training ผมป้อนโปรแกรมมาเมื่อ น่าจะ10 ปีแล้วล่ะยังไม่ได้แก้ยังไม่ได้อะไรเลยก็เลยผมจะขออนุญาตเปิดทีหลัง นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเครื่องพวกนี้จะแนะนำเป็นภาษาไทยหมดกดให้แรงขึ้นจังหวะกดเหมาะสม หรือ กดให้ลึกหรืออะไรก็แล้วแต่บริษัทที่เขาผลิตมานะสมมติว่าคนนี้เขาปั๊มอยู่ก็เชิญปั๊มมาพี่ นะแจ้งเหตุนะ ขอเครื่อง AED มาด้วยผมไปถึงปุ๊บ เวลาวางเครื่องนะครับเวลาวางเครื่อง เพื่อแก้ปัญหานะไอตอนที่กดปุ่มช็อคเนี่ยเขาบอกว่าให้คนที่อยู่ใกล้เครื่องเป็นคนกดปุ่มช็อคคือปุ่มนี้นะผมก็แก้ปัญหาเลยว่า วางมันท่าตรงกลางเนี่ยแหละนะวางมันท่าตรงกลางเนี่ยใกล้ๆเสร็จปุ๊บเอาแผ่นอิเล็กโทรดออกมานะแผ่นอิเล็กโทรด แผ่นตัวนี้ล็อกตรงนั้นนะครับมี2แผ่นก็คือ เราจะแปะตรงไหนล่ะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจทุกยี่ห้อมันมีรูปบอกหมดดังนั้นเราน่าจะ ดูรูปออกนะตัวนี้ ตรงนี้ชายโครงซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
ชายโครงอ้าวเดี๋ยวพี่ก็แปะให้ดู
ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มันสามารถบอกได้เลยนะคะ ปกติเครื่องสมัยเนี้ยมัน
ยืนก็ได้ครับเดี๋ยว
จะทันสมัยนะคะ มันจะมีแค่2ตัวเท่านั้น แล้วมันก็จะสามารถเขียนได้นะคะ ทีนี้เนี่ยการแปะเนี่ยไม่ต้องกังวลใจขอสติอย่างเดียวเหมือนที่พี่เขาบอก
น้องยืน
การขอสติพี่ดูเลยมันจะมีบอกเลยค่ะ ว่าให้แปะตรงจุดไหนตำแหน่งไหนนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นหน้าอกนะคะ
หน้าอกหน้าอกเอาอันนี้นะมีผู้ช่วยแล้วผมสบายแล้ว
ตรงนี้จะเป็นหน้าอกนะ หน้าอกฝั่ง
เดี๋ยว
นี้
แต่ไม่แบ่งค่าตัวละ
ฝั่งขวานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าเนี่ยเห็นไหมคะสีเหลืองแล้วก็จะแปะตรงบริเวณนี้
ชายโครงด้านซ้าย
นะคะ แล้วปกติเนี่ย บางคนสงสัยมีสงสัยค่ะพี่ เราจะแปะยังไงอ่ะต้องทำอย่างนี้เหรอไม่ใช่นะคะ
แบงก่อน
เราจะแกะออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะ เหมือนเป็นกาว
ครับ
แปะโป๊ะเลยอย่างนี้อ่ะสมมตินอนลงเลยค่ะ พอเสร็จปุ๊บเราแปะเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะแล้วเครื่อง
แปลไหมแปลไหมแปลไหม
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้โอ้สบายสบายครับโอเค
แล้วมันก็จะมีการดำเนินการประเมินโดยเครื่องตัวนี้ค่ะ เครื่องนี้มันจะเป็น auto run เลย มันจะ run ดูคลื่นหัวใจของคนไข้
การใช้งานเครื่อง AED ในผู้ใหญ่
เมื่อกี้พี่เขาพูดแล้วว่ากรณีที่หัวใจการปั๊มของเราดีประสิทธิภาพการปั๊มดีก็แสดงว่าคลื่นหัวใจของคนไข้จะเริ่มขึ้น
ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซองบรรจุ และแปะแผ่นปิดหน้าอกลงอย่าสัมผัส
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปั๊มแล้วมันปั๊มไม่ขึ้นคำว่าไม่ขึ้นก็คือคลื่นหัวใจเขานิ่ง เครื่องตัวนี้จะมีการประเมินว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะชาร์จคนไข้แล้ว เขาจะมีขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ว่า 1 2 3 4 เขาจะบอกเลยตอนนี้คุณแปะอิเล็กโทรดแปะอิเล็กโทรดเสร็จปุ๊บเขาก็จะ run เครื่องของเขาเขาก็จะอ่านว่าโอเคขึ้นหัวใจคนไข้ไม่ดีไม่โน่นนี่นั่น มันก็แล้วแต่เครื่องที่เขาเซตไว้นะคะ
การใช้งานเครื่อง
พอเสร็จ
ฟังก่อน
อ่ะเนี่ย
AED ในผู้ใหญ่
นะนี่
ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจาก
เนี่ย
นะคะเขา
ซองบรรจุ
อันนี้มันเป็นตัว
จะบอกขั้น
และแปะ
training ไงจะ
ตอน
แผ่นปิดหน้าอกลงอย่าสัมผัสผู้ป่วย
บอก คือตอนนี้สมมุติปั๊มไปครบ2 นาทีแล้ว
ผลของการวิเคราะห์
มันวิเคราะห์ได้ว่ามันควรจะช็อกแล้ว
ผลของการวิเคราะห์
มันช้ามากตัวนี้
แนะนำให้ทำการช็อคถอยห่างจากผู้
เนี่ยค่ะ
ก็คือ เขาบอกให้ถอยห่างจากผู้ป่วยก็คือเพื่อป้องกันการไปสัมผัสในขณะที่ปล่อยพลังงานไฟฟ้าไป ถ้าคุณไปสัมผัสตอนที่ปล่อยพลังงานไฟฟ้าไปหาคนไข้เนี่ยคุณอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่จะต้องช่วยปั๊ม
ต้องโดนปั๊ม
นะดังนั้นก็ ต้องคือผมถึงแก้ปัญหาว่าเครื่องตัวนี้วางตรงไหน ผมจะพยายามวางไว้ถ้าสมมติวางไว้ในตรงนี้ แล้วผมปั๊มอยู่ แล้วปรากฏว่าตรงนี้ผมข้ามเครื่องไปปั๊มไปช็อกนะเพราะปรากฏว่าจังหวะที่ผมข้ามไปในตัวไปโดนนะ มันก็จะไปสัมผัสจังหวะที่ช็อกพอดีแล้วอาจจะ ได้รับอันตรายงั้นวิธีแก้คือคุณวางตรงไหนก็ได้ให้มันอยู่ตรงกลางนั่นแหละใกล้ๆกัน ฉันไม่สะดวกคุณก็เป็นคนช็อกผมสะดวกผมก็ช็อกไปนะแต่เขาบอกถอยห่างจากคนไข้ก็คือถอยห่างมานิดเดียวแล้วกางแขนเห็นท่าไหมที่เขากางแขนกันอ่ะเขากางเพื่ออะไรฮะสงสัยไหม ถอยถอยเจ้าถอย everything คือซุ่มมูเจ้าถอยอะไรเงี้ยทุกคนถอยถอยห่างเพื่อ ป้องกันด้วยกันไทยมุงทั้งหลายแหล่เข้ามาดูเคยเห็นไหมที่ปั๊มอยู่กำลังจะช็อกเอ้ยมาถึงมากอดญาติกูมึงเป็นอะไรก็ช็อกพอดีอ่ะ นะฉะนั้นกันไว้นะกันไว้เพื่อไม่ให้เขาเข้ามาสัมผัสแค่นั้นเองนะครับ พอนึกภาพออกไหม นะครับก็ประมาณนี้ของคุณพี่จะเพิ่มเติมอีกไหมนี่เพิ่มเติมด้วยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับรู้สึกว่ายังพูดไม่จบด้วยซ้ำ
ไม่ค่ะก็เหมือนที่พี่เขาบอกว่ามันประเมินแล้วมันบอกให้เราช็อคใช่ไหมคะช็อตคำว่าช็อตก็คือเราก็จะมีปุ่มแล้วเราก็กดช็อตตามที่เครื่องเขาบอกแล้วพอเราสมมุติว่าเรากดช็อตไปแล้วแล้วโอเคหัวใจคนไข้ขึ้นหัวใจคนไข้ขึ้นละดีแล้วเขาก็จะบอกเราต่อว่าปั๊มต่อ หรือทำอะไรต่อนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องมือตัวเนี้ยปกติแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการ
คือ
train ในการใช้พอสมควรแต่ถามว่าอุ้ยตายแล้วไม่เคยใช้เลยจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ไม่ต้องกังวล มันจะมีวิธีขั้นตอนในการบอก แต่สิ่งสำคัญเหมือนที่พี่เขาบอกว่า ถ้าเราสามารถกดได้ถูกวิธีเป็นตัวหนึ่งเลยที่มาช่วยคนไข้นะคะ
กดเพื่อให้
ให้เลือดมันไปเลี้ยง
คลื่นไฟฟ้าหัวใจมันอยู่ ในสภาวะที่พร้อมที่จะช็อกได้ คือก็ดูแล้วถ้าคุณกดไม่ดีอ่ะผมไปเจอคนไข้ไม่สมมติไปเจอคนไข้แล้ว ไม่มีสติเลยแล้วเราก็ไม่สติด้วยไปช่วยเคยเห็นไหมเฮ้ยตื่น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 เร็วเร็วอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะก็คือการที่คุณกดเร็วแบบนี้นะครับไม่ได้บอกว่ายิ่งกดเร็วแบบเท่าไหร่แล้วคนไข้จะฟื้น
ก็ calibrate
มันเป็นการไปเร่ง
calibrate ได้
ได้ครับ
ไม่ต้อง calibrate
เร่งให้ หัวใจเนี่ย มันบีบแล้วคลายตัวเร็วเกินไปพอบีบแล้วคลายตัวเร็วเกินไปเนี่ย
เพราะว่ามันเปิดออก ถ้าเปิดมาก็ต้องเปลี่ยนแผ่นเลย
จังหวะการไหลเวียนของโลหิตเนี่ยมัน
แล้วก็แค่ดูไฟมันว่าไฟมันทำงาน
จะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรฉะนั้น
เป็นแบบ
ผมจะพูดยังไงดี เคยเห็นลูกยางเรือไหมฮะลูกยางที่ใช้ในเรือเวลาเขาปั๊มเพื่อที่เอาน้ำมา
อ่ะ
ถ้าคุณบีบแล้วปล่อยสุดบีบแล้วปล่อยสุดเนี่ยมันจะปั๊มน้ำมันออกไปได้ดีกว่าการที่คุณบีบยิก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 แบบนี้ดังนั้นวิธีการกดหน้าอกก็สำคัญเรียกว่าสำคัญที่สุดเฮ้ยถ้าฉันไม่เป่าปาก มันจะช่วยเขาได้ไหมก็ มันได้นะการเป่าปากคุณเป่าอะไรเข้าไปอะ ออกซิเจน ใช่ไหม ออกซิเจนไหมที่ออกจากร่างกายมนุษย์เนี่ยเป่าออกซิเจนหรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรืออะไร
คาร์บอน
ก๊าซคาร์บอนดังนั้นร่างกายต้องการอะไรครับ
ออกซิเจน
ออกซิเจนแต่ถ้าคุณใช้ Ambu bag เครื่องไม้เครื่องมือที่คุณมีเนี่ย bag เนี่ยมี bag นะอันนั้นเชื่อว่าเป็นออกซิเจน ใช่ไหมดังนั้นการเป่าปากถามว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการช่วยฟื้นคืนชีพไหมผมว่ามองไม่ได้เรื่องสำคัญการกดหน้าอกอย่างถูกวิธีเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่าปริมาณออกซิเจน ในกระแสเลือดมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วดังนั้นไปทุกที่ตอนนี้ผมบอกว่าเฮ้ย hand only CPR การกดหน้าอกถูกอย่างถูกวิธีจังหวะได้จังหวะได้ความลึกได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะครับ โอเคไหมนะผมก็ถ่ายทอดได้แค่นี้นะเผื่อใครไปเจออ้อการประเมินเหมือนกันเฮ้ยถ้าเราไม่คลำชีพจรแล้วเราประเมินผิดล่ะ ปรากฏว่าคนไข้เขานอนหมดสติอยู่เฉยๆแล้วเราไปกดเขาพี่ลองเอานิ้วออกมา2นิ้วหรือกี่นิ้วก็ได้ตามแต่ทำตามผมเลยก็ได้ครับแล้วขยี้ไปที่หน้าอกพี่ ขยี้แรงๆนี่เจ็บไหม
เก็บ
เจ็บนะแต่ถ้าผมไปเจอคนไข้นอนหมดสติอยู่โดยที่ไม่ได้หมดสติจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวก็ตื่น
ผมไปกดหน้าอกเขาอย่างนี้คิดว่าเขาจะมือปัดหรือว่าขยับตัวไหม
ขยับ
ถ้าขยับตัวแล้วพี่จะปั๊มต่อไหม
ไม่มา
ไม่ต่อแล้ว
อย่าเฮ็ด อย่าปั๊มต่ออย่าปั๊มต่อโดย
หาทำ
อาจจะโดนตบได้
เด็ดขาดถ้าเขามีภาวะตอบสนองแล้วอย่า
ไม่ต้องปั๊มแล้ว
คือมันติดเนี่ยพี่ไปเขื่อนน้ำงึมมาไปสอนที่โรงงานที่เขื่อนน้ำงึมไปสอนมาไปสั่งปลาไหลผัดเผ็ดเขาบอกไม่ปลาไหลไม่มีมีแต่เอียนรู้จักเอียนไหม
อ๋อ รู้จัก
เอียนก็ค คือปลาไหลนี่แหละครับมีแต่เอียนนะมีแต่เอียนเหมือนกันเขาบอกขอเป็นภาษาอีสานได้ไหมบอกถอยถอยเจ้าถอย นะอย่าซุ่นขี้คนไข่อย่าแตะต้องคนไข้อย่าซุ่นขี้คนไข่พี่ไปเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นภาษาอีสานภาษาลาวได้ไหมอย่าซุ่นขี้คนไข่มองงเหมือนกันนะ ก็อย่าแตะตัวคนไข้ก็เลยเป็นมุกติดมาเวลาไปแนะนำไปสอนทางอีสานก็จะใช้อย่าซุ่นขี้คนไข้ นะครับเอาล่ะมีใครมีคำถามไหมครับเหมือนเดิมมีใครมีปัญหากับผมไหม <laughs> ไม่มีนะคือน่าจะถามได้เมื่อกี้คุยเรื่อง แบตเตอรี่ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจต้องถามบริษัทผู้ผลิต เพราะว่าแบตเตอรี่ของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันจะเป็นโซ
ก็คือบริษัทเขาก็บอกว่า
โฟไลท์เป็นฟิลิปเป็น มีหลายยี่ห้อนะของพี่อาร์ไซ ก็หลายยี่ห้อ
มันจะขึ้นอยู่กับบริษัทค่ะว่าเขาจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่ามาแบบ
บริษัทเขาทำมาแบบไหน
ดูแลเครื่องให้เราเท่าไหร่อย่างที่ศูนย์เนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างที่ศูนย์เนี่ยมีเครื่อง
ใช่
AED เครื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยทุกปีเนี่ยเขาจะมีมา maintenance ให้เราทุกปีมาดูตรวจสอบค่ะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่พวกเราจะต้องดูความผิดปกติ
เขาจะดูแลได้มากน้อยแค่ไหน
ไฟที่มันขึ้นแวบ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 โดยปกติทุกบริษัทตอนนี้ค่ะเขาจะมีลักษณะที่ให้เราประเมินได้ว่าตอนเนี้ยไฟมันยังขึ้นอยู่หรือเปล่า
ไฟ ใช่ ติดไหม
ถ้าไฟมันไม่กระพริบแสดงว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องแบตแล้ว แล้วตัวที่มัน ขึ้นverify ว่าเอ้ยตอนเนี้ยแบตเป็นยังไงอ่ะเขาจะขึ้นให้เราโชว์เลยตรงหน้าจอ แล้วก็ตอนเนี้ยเครื่องมีการเปรียบเทียบราคาได้เยอะได้หลายที่เลยพี่ลองสำรวจดูแล้วกันค่ะว่าราคาเริ่มตั้งแต่แสนกว่าบาท แสนกว่าบาท150,000ซึ่งเมื่อก่อนแพงมากลองดูค่ะมีหลายบริษัทถ้ามีไว้ที่บริษัทก็จะดี
มัน เป็นอย่างนี้ มัน เครื่องบางตัวมาสเปคก็บอกว่าเขาปล่อยไฟได้ถึง150จูล maximum ของเขาแต่บางยี่ห้อเขามาได้ถึง200เลยสุดเลย แต่ว่าเครื่องตัวนี้จะปล่อยไฟกี่จูลก็ตามแต่อยู่มันอยู่ที่การวิเคราะห์ ในขณะนั้นแต่ ผมว่าตัวที่จ่ายไฟได้ถึง200จูลเนี่ย
คืออันนั้นมันช่วยแบบ
ผมว่าได้เปรียบ ถ้าคนไข้หมดสติจริงเนี่ย200จูลแน่นอนนะยังไงก็ต้องชาร์จพลังงานใส่ไปเต็มที่200จูลแน่นอน
จริงๆแล้วคือปั๊มอะดี
แต่ว่าเขาจะเริ่ม เท่าที่ประสบการณ์ที่ทำงานกับแพทย์หลายๆท่านนะครับเวลาเขาช็อกโดยใช้เครื่อง defibrillator เนี่ย เขาจะเริ่มจาก120กระแสไฟ120จูลคนถอยไปกดพร้อมเตรียมช็อกปึ้งเสร็จปุ๊บก็ไป แล้วหมอเขาจะอ่านกราฟเรื่อยๆกราฟเรื่อยๆถ้าเฮ้ยในตัวเนี้ย คนไข้ ไม่โอเคขึ้นก็จะมีการป
ปรับ
รับจูนขึ้นเรื่อยๆว่าจะใช้ไฟเท่าไหร่ นะครับ โอเคเนาะ ไม่มีใครมีคำถามแล้วเนาะ โอ้ยวันนี้เอาไหมวิทยากรที่ดีเขาบอกหนึ่งยืนให้เด่นสองเน้นให้จำสามขำขันควรมีไออันที่สี่คือหยุดทันทีเมื่อหมดเวลาอันนี้สำคัญ ของเขาน้อยยังข้ามแม่เนาะตอนนี้เที่ยงพอดีเป๊ะเลยนะเดี๋ยวจะกินข้าวกันนะครับทุกคนจะกินข้าวถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวผมจบตรงนี้ นะขอบพระคุณมากครับตั้งใจฟังขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ด้วยที่เอาช่วย นี่เป็นคนที่ คร่ำหวอดอยู่กับวงการนี้เลยนะเนี่ย
เป็นวิทยากรอยู่ค่ะ
ผม แล้วเออแล้วที่ไหนพี่
ขอเชิญพี่ๆนะคะเข้าไปจับฉลากของรางวัลที่เรา
สอน CPR ค่ะ
แจ้งไว้
เดี๋ยวเราจะไปจับฉลากในใช่ไหม
ค่ะเชิญด้านในนะคะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะจับฉลาก
จับฉลากด้านในกันค่ะ
จับฉลากด้วยเหรอคะ
ค่ะ
จับฉลาก